ดาวรับผลของชาวตุลคือดาวอาทิตย์นะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงด้วยมาตรฐานโลดโผนไม่ธรรมดานะทำให้เรื่องรับผลของชาวตุลนะคะจะเกี่ยวข้องกับเรื่องใดบ้างนะเป็นมาอย่างไรไปอัปเดตกันได้นะคะท่านใดที่ลัคนาราศีตุลรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดช่วง15ตุลาคมถึง14พฤศจิกายนก็รับฟังได้หากสนใจเรื่องการพยากรณ์ดวงแบบไทยๆฝากกดติดตามไว้นะคะ สำหรับดาวอาทิตย์ของชาวตุลนะคะเป็นดาวรายเดือนในรอบนี้ก็ย้ายภพเรือนเข้าสู่ภพเรือนภารกิจการงานหน้าที่นะคะด้วยกำลังทางดวงดาวที่เรียกว่ามหาจักรนะคะเป็นคำขยายนะเมื่อดาวอาทิตย์โคจรมาตรงนี้นะคะก็คือจะมีกำลังโลดโผนรุนแรงนะคะทำให้ชาวตุลในข้อแรกนะคะไปอยู่ในเรื่องงานนะดังนั้นช่วงนี้ถือว่าการงานของชาวตุลจะมีลักษณะความก้าวกระโดดได้นะเช่นอยู่ๆงานเยอะขึ้นนะคะมีเรื่องราวความละเอียดถี่ถ้วนซับซ้อนเยอะขึ้นนะรวมไปถึงโอกาสที่จะประสบความสำเร็จก็มีด้วยนะนอกจากนี้ยังหมายถึงการได้เงินเพิ่มได้เรื่องของตำแหน่งหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องการแข่งขันสูงนะเนื่องจากดาวอาทิตย์เป็นดาวเกี่ยวข้องกับยศศักดิ์ตำแหน่งการคัดเลือกการพิจารณานะคะดังนั้นชาวตุลช่วงนี้ถือว่ามีเหตุให้เราแอคทีฟมากขึ้นนะเนื่องด้วยสถานการณ์รอบตัวนะคะดาวอาทิตย์เป็นดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะเกี่ยวข้องกับคนมียศศักดิ์อยู่บ่อยๆนะหรือหมายถึงการทำอะไรช่วงนี้เกี่ยวข้องกับหน่วยงานองค์กรที่มันมีความน่าเชื่อถือได้บางครั้งนะคะชาวตุลอาจทำงานใกล้ชิดผู้หลักผู้ใหญ่อาจหมายถึงผู้ใหญ่ในบ้านนะคะหรือเจ้านายก็ได้นะทำให้ช่วงนี้เกิดความเหน็ดเหนื่อยความเกรงนะคะหรือการแบกรับทางความรู้สึกที่มาพร้อมกับเรื่องราวโอกาสที่เกิดขึ้นนะคะ เป็นช่วงที่ลาภผลของชาวตุลนะคะจะมีมากได้นะซึ่งแลกมากับความเหน็ดเหนื่อยนะคะเช่น มีงานยากงานเหนื่อยแต่เราพยายามหรือปรับตัวนะคะหรือทำสิ่งที่มากกว่าเดิมนะเนื่องจากมหาจักรก็คือต้องลงไปหยิบจับทำนะคะถึงจะได้รับผลเชิง ก้าวกระโดดนะคะมีเดิมพันเรื่องของยอดขายเป้าหมายนะคะการแข่งขันที่สูงนะทำให้ชาวตุลช่วงนี้ มีความเหน็ดเหนื่อยเพิ่มขึ้นนะคะแต่อย่างไรก็มีเป้าหมายที่รออยู่นะคะ เป็นดาวร้อนๆนะคะที่มาเกี่ยวข้องกับภารกิจหน้าที่ของชาวตุลบางท่านได้รับมอบหมายเชิงการเป็นผู้นำนะคะไม่ว่าจะเป็นเชิงกิจกรรมการงานก็ได้หรือบางท่านอยู่ๆก็ต้องแบกรับภาระครัวเรือนนะเนื่องจากมันไม่มีใครทำนะคะก็ทำให้ชาวตุลเหน็ดเหนื่อยเพิ่มขึ้นได้นะคะสำหรับในข้อต่อมานะคะเป็นดาวหลายดวงช่วงนี้ไปรวมอยู่ในภพสุภะนะคะ เป็นความหมายเชิงบวกนะมันคือความก้าวหน้าความเจริญนะคะดังนั้นชาวตุลอยู่ท่ามกลางความพัฒนาก้าวหน้าเพิ่มพูนของหลายอย่างนะรวมไปถึงภาระที่มาพร้อมๆกันนะคะพูดง่ายๆก็คือบางทีมันเป็นภาระลูกหลานบริวารนะคะที่กำลังก้าวหน้าเติบโตนะคะมีการพัฒนาทางการงานเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะเรื่องต่างชาติต่างจังหวัดต่างภาษาการเดินทางนะคะหรือเรามีเป้าหมายบางอย่างที่ตั้งไว้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องสิ่งที่เราอยากได้อยากมีนะคะเรียกว่าชาวตุลเป็นช่วงที่มีความหวังเกิดขึ้น ช่วงนี้นะคะ ชาวตุลจะได้รับความนิยมชมชอบเป็นพิเศษโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเนื่องจากชอบเรียกใช้เรียกหานะหรือมีงานยากๆก็โยนมาให้เราทำนะคะเป็นช่วงที่ตัวตนก็อยู่ในภพสุภะนะก็มีเหตุให้เปลี่ยนแปลงวิวทิวทัศน์ได้นะอันเนื่องมาจากสิ่งแวดล้อมรอบตัวนะคะเรื่องการเดินทางเกี่ยวข้องกับการทำงานนะทำให้ มีโอกาสพบเห็นมุมมองเปิดโลกทัศน์นะคะรวมไปถึงดาวพุธที่โคจรถอยหลังในช่วงนี้เข้าสู่ภพเรือนสุภะนะก็คือการติดต่อเชิงทางไกลติดต่อไปมานะคะหรือการพูดคุยบางอย่างที่ยังยืดเยื้อนะแต่อย่างไรก็ตามจะส่งผลดีในเชิงคืบหน้าโดยเฉพาะเรื่องงานนะคะในช่วงประมาณท้ายๆเดือนชาวตุลนะคะช่วงนี้จะมีลักษณะเชิงการลงทุนควบคู่ไปด้วยนะโดยเฉพาะเรื่องเงินนะเนื่องจากหลายสิ่งก็ก้าวหน้าเพิ่มพูนนะคะก็คือทั้งเรื่องของ ลูกหลานนะที่เติบโตก็มาพร้อมกับภาระก้อนใหญ่ได้นะคะรวมทั้งการลงทุนอะไรใหม่ๆการซื้อข้าวของใหม่หรือว่าการเปลี่ยนแปลงรอบตัวช่วงนี้ล้วนแต่ใช้งบประมาณการเงินของชาวตุลนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะดาวหลายดวงช่วงนี้ไปอยู่ในภพสุภะนะคะมันก็เป็นความหวังเป็นความสุขนะหรือบางทีก็เป็นสิ่งที่เราเต็มใจทำเพื่อคนที่เรารักนะหรือเรามีเป้าหมายที่มันรู้สึกว่าคุ้มค่าคุ้มเหนื่อยนะคะทำให้ชาวตุลก็เหมือนจะมีแรงใจเกิดขึ้นในช่วงนี้กับเรื่องภารกิจต่างๆสำหรับในข้อสุดท้ายนะคะเป็นช่วงที่ดาวพระเกตุโคจรกระตุ้นเรื่องราวเชิงสุภะนะคะก็คือเรื่องความคิดไอเดียนะคะบางท่านที่ทำงานอยู่ข้องกับออกแบบสร้างสรรค์ช่วงนี้จะได้ดีจากเรื่องความคิดนะบางทีจะลงทุนน้อยได้มากขายไอเดียนะคะขายสิ่งที่เราคิดอ่านคิดค้นนะทำให้ได้เงินง่ายๆเงินแปลกๆนะคะเป็นจังหวะที่ชาวตุลนะจะมีเรื่องราวการพัฒนาบางทีเกิดความปลงนะคะหรือว่า เข้าอกเข้าใจชีวิตมากขึ้นประสบการณ์ชีวิตดีขึ้นเรียกว่าตกผลึกทางความคิดทำให้เรื่องความเครียดต่างๆก็ทุเลาเบาบางด้วยสติปัญญาของชาวตุลนะคะ เป็นช่วงที่เรื่องเชิงเพื่อนสังคมอยู่ๆก็กว้างขวางนะเนื่องจากมันเป็นภพสุภะนะคะทำให้มีความคืบหน้าเชิง Network Connection รู้จักคนมากขึ้นนะคะหรือก่อเกิดเรื่องผู้ติดตามแฟนคลับหรือคนสนับสนุนที่เยอะแยะเพิ่มพูนนะเรียกว่าช่วงนี้ชาวตุลก็โดดเด่นในเชิงสังคมด้วยนะคะสำหรับดาวพระเกตุในภพสุภะนะคะหากเราพูดถึงเชิง ลาภลอยนะบางทีก็มาจากเรื่องความคิดความฝันจินตนาการนะคะช่วงนี้พยายามอย่าไปคิดมากนะเพราะดาวพระเกตุกระตุ้นเรื่องความวิตกกังวลบางทีคิดถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึงนะคะ คิดมากคิดเยอะได้นะเนื่องจากมันไปกระตุ้นทำให้เรื่องความคิดของชาวตุลหากใช้ไปในเชิงบวกก็เป็นเรื่องดีในขณะเดียวกัน กระตุ้นให้ฟุ้งซ่านวุ่นวายคิดไม่จบไม่สิ้นก็เป็นได้นะคะดังนั้นก็เป็นช่วงที่เราบริหารความคิดก็อาจจะได้ประโยชน์จากดาวพระเกตุในภพเรือนนี้นะคะ มีจังหวะใน1เดือนนี้นะคะเดินทางบ่อยเดินทางไกลนะบางทีก็เป็นเรื่องท่องเที่ยวเปิดหูเปิดตานะคะมีเหตุให้ มีแรงบันดาลใจได้นะเรียกว่ากระตุ้นเรื่องราวดีๆให้เข้ามาในชีวิตของชาวตุลนะคะสำหรับสิ่งที่ต้องระวังนะจากมุมดาวในช่วงนี้นะคะก็คือเรื่องรายจ่ายนะคะก็ถือว่าเยอะอยู่นะอย่างไรก็ตามเป็นความหวังเป็นสิ่งที่ผูกพันทางใจนะคะไม่ว่าจะเป็นรายจ่ายเชิงสัตว์เลี้ยงก็ได้นะคะเรื่องลูกๆหลานๆรอบตัวนะหรือแม้แต่การเกี่ยวข้องกับการลงทุนประเภทงานอดิเรกงานเสริมข้าวของสะสมช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นความสุขทางใจของชาวตุลส่วนหนึ่งนะคะ เป็นความเหนื่อยที่เกิดขึ้นเชิงการงานนะคะเนื่องจากมันเป็นมหาจักรนะมันก็คือต้องเหนื่อยกว่าปกตินะคะช่วงนี้จะให้สำเร็จสิ่งใดต้องทุ่มเทนะสิ่งใดที่เป็นปัญหาความยากความเหนื่อยชาวตุลต้องลงไปหยิบจับทำเองนะคะถึงจะสำเร็จผ่านพ้นได้บางท่านได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะชีวิตดีขึ้นเรื่องของคนเกื้อหนุนอุปถัมภ์เยอะขึ้นนะคะอย่างไรก็ตามดวงดาวนะคะก็จะมีเหตุให้ชาวตุลนะคะต้องลุกขึ้นมาปฏิรูปเปลี่ยนแปลงการงานบางทีก็ต้องทำเยอะขึ้นนะคะเรื่องของการพัฒนาความสามารถแบบก้าวกระโดดนะเนื่องจากคู่แข่งรอบตัวเขาทำได้เราก็ต้องทำได้นะคะหรือบางอย่างก็ไปเรียนรู้เรื่องยากขึ้นนะคะสามารถมีความสำเร็จในช่วงนี้ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จบางอย่างนอกจากนี้ก็ยังเป็นเรื่องของการพัฒนาตัวตนแบบหน้ามือเป็นหลังมือได้ด้วยนะคะสำหรับดาวอาทิตย์นะคะก็เป็นดาวรับผลของชาวตุลที่โคจรตรงเป๊ะทุกเดือนนะคะสำหรับในรอบนี้ 17 กรกฎาคมถึง 17 สิงหาคมเป็นลาภผลที่ไม่ธรรมดานะคะดังนั้นเป็นช่วงทุ่มเทบุกบั่นฝ่าฟันเพื่อเป้าหมายบางอย่างนะคะก็ขออวยพรให้ชาวตุลนะได้รับความสำเร็จนะคะประสบเรื่องราวงอกงามเพิ่มพูนต่างๆอย่างที่ตั้งใจไว้นะคะซึ่งก็มาพร้อมกับความทุ่มเทเหน็ดเหนื่อยของชาวตุลในช่วง1เดือนจากนี้นะคะให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวตุลนะคะแล้วพบกันได้ใหม่กับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับดวงดาวในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ